ขอบสนาม Special วันนี้ขอเสนอ หก สาเหตุที่ทำให้น้ำหมูไร้ราศียอดกุนซืออาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับจากความพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไบรตันไป สองสาม ยิ่งทำให้สถานการณ์ชีวิตของโชเซ่มูรินโญ่ดูตกต่ำมากขึ้นและก็มีแววตกงานสูงมากในชั่วโมงนี้ซึ่งอนาคตของ The Special One ในโรงละครแห่งความฝันนับวันยิ่งเลือนลางมากขึ้นกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งไม่ใช่แค่สไตล์การทำทีมเท่านั้นแต่มันยังลามไปถึงปัญหาต่างๆภายในทีมของตัวเองด้วยจากที่เคยได้รับฉายาว่าเป็น The Special One ดูเหมือนตอนนี้มันจะไม่ใช่อีกต่อไปแล้วและสิ่งที่คุณจะได้ทราบดังต่อไปนี้ก็คือเรื่องราวเหตุผลและการกระทำซึ่งนำพาผู้ชายคนนี้ดิ่งลงมาอยู่ในจุดที่ตกต่ำของอาชีพเรื่องแรกปัญหาการเหยียดเพศกับหมอเอวาย้อนกลับไปปี สองพันสิบสาม นั่นคือยุคที่โชเซ่มูรินโญ่ได้หวนคืนสู่บ้านหลังเก่าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และก็ยังพิสูจน์ตัวเองได้ดีถึงการเป็นยอดกุนซืออีกด้วยเพราะเฮียแกใช้เวลาสร้างทีมแค่หนึ่งปีก็สามารถเสกแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับเชลซีได้แต่เมื่อเข้าสู่ปี สองพันสิบห้า ภาพลักษณ์เสียหายก็ได้เกิดขึ้นกับตัวเขาตั้งแต่เกมแรกของซีซั่นกับเกมที่เสมอสวอนซีซิตี้ไปสองประตูต่อสองเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมจังหวะที่เอเดนอาซาได้รับบาดเจ็บมันทำให้หมอเอวากาเนโรแพทย์สาวประจำทีมลงไปปฐมพยาบาลแต่มูรินโญ่กลับไม่พอใจเพราะตอนนั้นทีมเหลือผู้เล่นเอาฟิลแค่เก้าคนหลังติโบกูตัวโดนใบแดงไล่ออกไปโดยเปิดปากด่าใส่ทำนองเหยียดเพศว่าจริงๆผู้หญิงไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลด้วยซ้ำจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตและสุดท้ายหมอเอวาก็เลยต้องขอลาออกงานของเธอที่เชลซีทันทีสิ่งที่สองเชลซีตกต่ำถึงขั้นหล่นไปรั้งอันดับ สิบหก หลังการจากไปของหมอเอวาการกระทำของนามูรินโญ่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่หลังจากนั้นอีก สองสาม เดือนไม่รู้ว่ามันเป็นผลกรรมที่ตามสนองเฮียแกหรือเปล่าเพราะเชลซีแพ้ถึง เก้า จาก สิบหก เกมจนต้องโงหัวไม่ขึ้นหล่นไปรั้งอันดับ สิบหก ของตารางและมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นแค่หนึ่งคะแนนท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่านักเตะเชลซีรวมหัวกันเตะไล่โค้ชเพราะไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมอเอวาเพราะหมอเอวานั้นเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะทุกคนในทีมซึ่งถึงแม้น้ำมูจะเปิดปากรับประกันว่าเชลซีจะไม่หนีตกชั้นแน่นอนในช่วงท้ายซีซั่นแต่ท้ายที่สุดแล้วเฮียแกก็ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวตามที่พูดไว้เพราะการปราชัยต่อเลสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสองทำให้เจ้าของฉายา The Special One โดนไล่ออกทันทีและก็เป็นกูสฮิดดิงเข้ามารักษาตำแหน่งแทน สาม ไหนล่ะแชมป์ลีกสองปีในการคุมทีมซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก การได้ตัวมูรินโญ่มากุมบังเหียนแมนยูดูจะเป็นเหมือนการที่ถูกใจใครหลายคนมากๆโดยเฉพาะแฟนบอลเพราะในยุคของเดวิดมอยและหลุยส์ฟานกันเหมือนว่าพวกเขาจะรับกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ถึงแม้จะโดนวิจารณ์ไปมากเรื่องของแท็กติกที่ไม่เร้าใจซึ่งผลที่เกิดขึ้นคือแมนยูมีแชมป์ติดไม้ติดมือไม่ว่าจะเป็นยูฟ่ายูโรปาลีกลีกคัพและจบอันดับสองเมื่อปีที่แล้วซึ่งสูงกว่าตั้งแต่หมดยุคป่าเฟอร์กี้แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่มันน่าผิดหวังก็คือมีสถิติที่จารึกมากมายมายาวนานซึ่งไม่ว่าน้ำมูจะคุมทีมที่ใดก็ตามเลยตั้งแต่ปอร์โตเชลซียุคแรกอินเตอร์มิลานเรอัลมาดริดตลอดจนการกลับมาเชลซีในคำรบที่สองเฮียแก่มักจะเสกแชมป์ลีกได้เสมอในการคุมทีมปีที่สองแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับแมนยูซึ่งจริงๆแม้แต่แชมป์สักถ้วยหนึ่งก็ยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำในปีนั้น เรื่องที่สี่ปัญหากับนักเตะในทีมเรื่องความสัมพันธ์กับนักเตะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยกับชายคนนี้ตั้งแต่ตอนคุมเรอัลมาดริดดันไปมีเรื่องกับแก๊งแข้งสเปนจนท้ายสุดตัวแกเองก็ต้องหมดอนาคตถัดมาคราวนี้ที่แมนยูก็มีผู้เล่นหลายคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์กับเฮียแกไม่ว่าจะเป็นลุคชอมาเตโอดาเมียนอองโตนี่มาซิยาวหรือแม้แต่แข้งค่าตัวแพงอย่างพอล ป็อกบากันด้วยเหมือนกันซึ่งชอเป็นรายแรกที่มีปัญหากับน้ำมูหลังโดนวิจารณ์ด่ายับเรื่องฟอร์มการเล่นทำนองที่ว่ายังไม่ดีพอจะเป็นผู้เล่นของผีแดงแต่ที่หนักและเด่นชัดสุดน่าจะเป็นมาซิยาวที่ความสัมพันธ์ไม่ดีแน่ๆกับน้ำมูไม่ว่าจะเรื่องผลงานทัศนคติหรือจะเป็นแนวทางการเล่นที่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เกมโปรดปรานไว้เสียถึงแม้ตัวนักเตะจะยืนยันแล้วว่าอยากจะย้ายทีมแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังที่หวังเพราะแมนยูไม่สามารถคว้าตัวใครมาเพิ่มได้ในช่วงตลาดซื้อขายที่ผ่านมาดังนั้นมาเลยทำให้มาซิยาวต้องอยู่ในนรกขุมนี้ต่อไปสิ่งที่ห้าคนหัวร้อนเหลือเกินหลังจบบอลโลก สองพันสิบแปด ดูเหมือนว่าแมนยูจะมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะของตัวของมูรินโญ่ที่เปิดปากวิจารณ์ไปทั่วไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลทีมตัวเองบอร์ดบริหารรวมถึงนักเตะในทีมจะมีเรื่องอะไรเด่นๆบ้างไปดูกันครับเริ่มตั้งแต่กัดแฟนบอลทีมตัวเองรวมถึงวิจารณ์ทีมตัวเองหลังแมนยูอุ่นเครื่องแพ้ลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสี่ซึ่งพี่แกก็ปากส้นตีนบอกว่าบรรยากาศมันยอดเยี่ยมก็จริงแต่ถ้าเป็นพวกเขาผมไม่มาหรอกผมจะไม่จ่ายเงินมาดูทีมแบบนี้ที่ไม่ใช่ทีมของเราผู้เล่นส่วนใหญ่ในทีมชุดนี้ไม่ได้อยู่ในทีมเมื่อถึงการแข่งขันจริงผมมีแต่เด็กดาวรุ่งให้ใช้งานผมต้องการซื้อนักเตะมาเสริมทีมซึ่งนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่มันไม่ใช่จะมีก็แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองของทีมชุดนี้ที่ได้อยู่กับเราในวันที่เก้าสิงหาคมแถมพี่แกก็ไปเหน็บเจอเก้นคล็อปที่จู่ๆก็หันมาใช้เงินมากมายในการเสริมทัพผิดจากมาราวเป็นรู้สึกอิจฉารวมไปถึงพูดจากัดการทำงานของบอร์ดบริหารแมนยูที่เสริมทัพได้ห่วยโดยเฉพาะเอ็ดวูดเวิร์ดเพราะนับตั้งแต่ได้เฟร็ดนิโคล่าดาโลและลีแกรนทีมก็ไม่ได้ใครอีกเลยซึ่งแกลั่นวาจาไว้ว่าผมอยากได้นักเตะ หนึ่งถึงสอง คนก่อนตลาดจะวายซึ่งดูแล้วคงยากถ้าได้สักคนก็น่าจะดีจริงๆผมก็เสนอรายชื่อไปแล้วตั้งห้าคนเมื่อ สองสาม เดือนก่อนแต่สุดท้ายก็ต้องมาดูกันว่าจะได้สักคนไหมซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้สักคนนะครับสิ่งสุดท้ายอาถรรพ์ปีที่สามของมูรินโญ่จะเรียกว่ามันเป็นอาถรรพ์ได้ไหมก็ไม่รู้แต่นับตั้งแต่คุมบังเหียนเชลซียุคแรกตรงช่วงปี สองพันสี่ จนถึงปัจจุบันวันนี้ไม่ว่าการคุมทีมของน้ำมูไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่น้ำมูจะต้องตกงานในปีที่สามและนี่ก็เข้าสู่ปีที่สามของเฮียแกแล้วแถมสถานการณ์ปัจจุบันก็กำลังระส่ำระสายสุดๆผลงานก็ไม่ดีการเสริมทัพก็ไม่โดนใจแถมยังมีปัญหากับคนนู้นคนนี้ไปทั่วไม่เว้นแม้แต่บุคลากรในทีมตัวเองดูแล้วคงรอดยากดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าท้ายสุดแล้วน้ำมูจะจัดการปัญหาชีวิตของแกเองได้หรือไม่และนี่คือขอบสนาม Special คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้สามารถวิเคราะห์วิจารณ์กันได้เต็มที่เลยนะครับ
Before the truth will set you free. It'll piss you off before you find a place to be. You're gonna lose.